วันนี้วันดีครับ เมนูตอนเช้า ขนมจีน น้ำยาป่านะครับ นี่ครับวัตถุดิบกระชายพริก หอมแดงกระเทียม วันนี้ใส่เป็นปลาทูนะครับ ขนมจีน แล้วก็พิเศษครับใส่ ตีนไก่ด้วยนะครับ อันนี้ต้มตีนไก่ก่อนครับ เดี๋ยวมาดูกรรมวิธีต่อไปครับ หลังจากที่ต้ม ตีนไก่เสร็จแล้วนะครับ ก็มาใส่เกลือครับ ใส่เกลือ แล้วก็ ใส่เครื่องทั้งหมดลงไปต้มครับ ใส่เครื่องทั้งหมดแล้วก็ ใส่น้ำปลาร้าครับ ใส่ไปก่อนครับยังไม่ต้องตวงครับ แล้วก็ใบมะกรูดครับ นี่ครับใส่มะกรูดครับใบมะกรูด จับกล้องคนเดียวทำอะไรคนเดียวก็จะประมาณนี้นะครับ รอน้ำเดือดครับ มาดูกันต่อกรรมวิธีต่อไปครับรอน้ำเดือดครับ ต้มได้ที่แล้วครับอ่อน แล้วก็ตักขึ้นมาครับ นี่ครับใส่ลงไปใน ปลาทูเลย นี่ครับตัก อันนี้คือตักเครื่องขึ้นมานะครับพร้อมปั่นแล้วนะครับพร้อมปั่นเสร็จปุ๊บเราก็จะ ใส่ตีนไก่ที่ต้มไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ต้มให้เดือดครับแล้วก็ ปิดฝา หลังจากนั้นครับ มาเลยครับขั้นตอนต่อไป นี่ครับขั้นตอนต่อไปปั่นครับ เรียบร้อยครับ ปั่นเสร็จเรียบร้อย ไปครับปั่นแป๊บเดียวนะครับปั่นไม่ถึง1 นาทีครับละเอียดเลย นี่ครับ ปั่นเสร็จแล้วก็ลงมาใส่เลย เรียบร้อยครับ รอเดือดครับ รอเดือด แล้วก็ปรุงรสนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนการปรุงรสเดี๋ยวจะมาปรุงให้ดูครับ ว่าใส่อะไรบ้างครับ ครับ เดือดแล้วมาปรุงรสกันนะครับ ผงชูรสครับ น้ำปลา ไม่ต้องใส่เยอะครับ ปรุงแค่สองอย่างพอ โอเคครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็ใส่ต้นหอมครับ เพื่อความหอม เสร็จเรียบร้อยครับ ขนมจีนน้ำยาป่าครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ